วันนี้จะพาคนโต ไป รายงานตัวสอบนายสิบตำรวจครับ ไปเลยครับไปเลย ไปครับไปเลย
เอาถ่ายรูปไว้ก่อนดีวะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายรูปไง
เอาพ่อ ถ่ายวิดีโอได้ไหน
ถ่ายรูปแล้ว
รายงานสามโมงเช้า ถ่ายวิดีโอบ่นี่
มันเป็นวิดีโอ
เออ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูบรรยากาศในการรายงานตัว ของนายสิบตำรวจนะครับ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสี่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปดูบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับเนี่ย
ตำรวจครับ
ละเอียดอยู่อำเภอไหนเนาะครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเนาะ
ครับผม
ส่งลูกไส้ดิ
ครับผม
ส่งลูกไส้เข้าประกวดเนาะ
ครับครับครับ
อันมีกี่คนล่ะลูกไส้อ่ะ
ผมได้ มีผู้หนึ่งครับ
มีคนหนึ่งอ๋อยินดีด้วยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ครับครับ อ่าสิบเก้าครับ
ไม่อันตัวลูกไส้ไหม
โอ้ยี่สิบหกครับ
อ๋อยี่สิบหกเนาะ
ครับผม
นะครับก็ อ่ะยินดีด้วยนะครับต้องไปต่อนะครับ
ครับผมครับครับ ครับครับครับ
อ่ะยังไงก็ไปไปต่อกันแล้วกันนะครับ
ครับผมครับผม
ครับขอให้โชคดีนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ เขียนปีหน้าครับ
เจ้าเสียปีนาเดีย
แม่ จังหวัด
อ๋ออยู่สุจังหวัดอ๋อจังหวัดบ่รู้ไหม
ก็จะว่า
ขันกองเมืองผมรู้จักอยู่
เอออ้อของได้อยู่ <laughs> อยู่น้ำพยุงบ่
ฮะ
พยุงศักดิ์ตะกี้อยู่นี่แล้วย้ายไป
แมนถูกต้องแล้วตรงนี้เป็นบรรยากาศของ เป็นของผู้ปกครองรอเฝ้าลูกหลานอยู่ ถนนมิตรภาพเลยนะครับ รอเฝ้าดูลูกหลาน นะครับ
เด้เนาะ เพราะว่าแต่ละคะแนน
เออลองสัมภาษณ์คุณป้าเขาหน่อยสวัสดีครับคุณป้าครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
คุณป้ามาจากจังหวัดไหนครับ
สกลนครค่ะ
สกลนครเต
จ้า
อยู่อำเภอไหนเนาะ
อำเภอวาริชภูมิค่ะ
อ๋อวาริชภูมิโอ้บ่ไกลบ่ไกล
ค่ะ
ลัดไปกันวันนี่ก็ได้
ค่ะ
นะครับ มาถ่าลูกคือหลาน
ลูกลูกซ้ายค่ะ
โอ้ถ่าลูกชายเนาะนะครับ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกชายอ่ะ
ซ้ายยี่สิบหกยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้า
อ๋อ ครับครับครับให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
ครับครับ
อันนี้มาแต่ใส่นอครับเนี่ย
จากวาริชภูมิเหมือนกันครับ
ฮะ
จากวาริชภูมิครับ
อ๋ออ๋อมาน้ำกัน
ครับ พอดีลูกชายก็สอบเพิ่งสอบครั้งแรกก็ผ่าน
อ๋อก็ผ่านเนาะ
ครับก็เขียนก็เลยพามา
ครับ
ตรวจร่างกายแล้วก็เตรียมสอบ
อืม
สอบวิ่งกับลอยน้ำ
อายุ ครับ อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูก
ยี่สิบ ลูกชายยี่สิบ
ลูกลูกชายอายุจะเข้ายี่สิบ
อ๋อ
เพิ่งสอบที่
อายุยังน้อยอยู่ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ
ครับ
เพิ่งจะสอบครั้งแรก
เพิ่งมาสอบปีแรก
อ๋อครั้งแรกนะครับ อ่ะยังไงให้โชคดีนะครับ
ครับครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถามตรงนี้ดีกว่า สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะ
คุณยายมาจะใส่เนาะนี่เนาะ
มาแต่แบงหน่อยค่ะ
มาแต่แวกหน่อย
ค่ะ
มาน้ำลูกคือน้ำหลาน
มาน้ำลูกชายค่ะ
น้ำลูกซ้ายเนาะลูกซ้ายสอบผ่านข้อเขียน
จ้า
นะครับ มาน้ำกันหลายคนบ่
พ่อค่ะมาแต่แม่กับลูกครับคนขับรถ
อ๋อแต่แม่กับลูกกับคนขับนะครับนะครับครับให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงมาจะใส่เนาะนี่เนาะ
มามาแต่อุดรครับผม
อุดรอำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
โอ้อำเภอเมืองเนาะ
ครับ
ครับ พาลูกคือพาหลานมาครับ
พระพระน้องครับ
โอ้พาน้องน้องซ้ายติ
น้องชายครับ
ปัด เราอยู่หลายปันไหน
เราอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
ว่าอยู่นะครับเนาะ
ครับ
โอ้
ครับ
มากันหลายคนบ่
มากันนี่ครับมีแม่
โอ้ โอ้ให้กำลังใจกัน
แม่แล้วก็พี่พี่สาวเล่าครับ
ให้กำลังใจหลายเนาะ
ครับ
อ่าโอเคนะครับ
มากันสามคนครับ
กับโชคดีนะครับ
มามาแต่เช้าพุ่นละครับ
ครับผม
ครับ
อุดรบ่ไก่บ่ไก่
ครับบ่ไกลหรอกครับ
นะครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
เป็นไดคุณยาย
จ้า
ขันค่าลูกหลานได้ตำรวจดีใจป่ะเนี่ย
โอ้ยก็ดีใจอยู่จ้า
<laughs> เด้
นี่ละปีที่สองที่มาสอบจ้า
เนาะปีที่สองเด้อ๋อนะครับ
ค่ะปีกายนี่ก็บ่
ปีแรก
เป็นจังบุญ
ปีนี้ก็จะสอบขอเขียนผ่าน
อ๋อ
จ้า
อืมนะครับ
เรียนที่สองแล้วจ้า
ขอเป็นกำลังใจขอให้โชคดีนะครับ
จ้
ครับ
นะ
า
ผมขอบคุณครับ
ครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านมาดูบรรยากาศนะครับ อาสอบถามคุณยายถามคุณยายตรงนี้ดีกว่าสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายมาจะใส่เนาะนี่เนาะ
มาแต่นครพนมจ้า
นครพนมตินครพนมเต อยู่อำเภอไหนครับนครพนมอ่ะ
อำเภอนาทมจ้ะ
นาทมโอ้ไกลเติบเนาะ
จ้า
นาทมบ้านแพงตรงโน้นผมเคยไปอยู่ แล้วพาลูกคือพาหลานมาเลยครับเนี่ยเป็นหลานหลานซ้ายเนาะโอ้
หลานชายจ้า
โอ้ ขันลูกสอบได้อีหลีคือสิดีใจคักเนาะ
จ้า <laughs> ปนหัวตะสอบเที่ยเดียวนี่ล่ะ
<laughs> สอบเท่เดียวติ
จ้า
อายุเท่าไหร่
อายุสิบเก้าจ้า
โอ้อายุยังหน่อยอยู่
จ้า
แต่ว่าแกเห็นอย่างเรียนอยู่ดีหรือว่าไง
เรียนอยู่สารคามจ้าเรียนครู่ไอ้ครู่ครู่อันดนตรีกับอันตำรวจซ่ากัน
โอ้เรียนอยู่ โอ้
มันเลยสอบตำรวจ
สอบตำรวจติโอ
จ้าครู่ดนตรี้กับเขาอัน ปิดเทอม
ครับ
จ้า
โอ้ขันค่าได้ก็ดีมาเป็นตำรวจตัวเนี่ย
<laughs> สาธุ
<laughs> ต้องครับ อ่า
<laughs>
โอ้ยคักแล้วเล่นดนตรีตำรวจมวนกุ๊บ
จ้า
ไงง่อง <laughs>
จ้า เป็นปีที่สองอ่ะจ้า
ครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ผ่านทุกๆขั้นตอนนะครับคุณยาย
สาธ
นะครับ
ุ
ขอให้ผ่านทุกๆขั้นตอนต้องผ่านข้อ ต้องผ่านว่ายน้ำผ่านวิ่งผ่านว่ายน้ำผ่านอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ
จ้า
ขอให้โชคดีนะครับไปครับให้ลูกหลานผ่านแล้วกันนะครับ
ขอให้ลูกหลานผ่านเนาะ จ้า จ้า
ครับผม
สาธุ
ครับ
จ้า
สวัสดีครับคุณน้อง มานำผู้ใดเนาะพาผู้ใดมาเนาะเนี่ย
พาลูกชายมาค่ะ
เอมาจากจังหวัดไหนครับ
มหาสารคามค่ะพี่
มหาสารคาม
ค่ะ
อำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองโอ้ยไม่ใกล้ไม่ไกล
จ้ะ
แป๊บเดียวนะครับลูกชายอายุหลายปานใดแล้ว
สิบเก้าค่ะ
โอ้ยอายุยังไม่เยอะนะครับแสดงว่าเขากำลังเรียน
ค่ะเพิ่ง
เรียนป.ตรี
ยังค่ะ เขาเป็น เอ่อ จ่าทหารเรือค่ะ
ฮะ
เป็นจ่าทหารเรือค่ะ
เป็นจ่าทหารเรือมาสอบตำรวจ
จ้ะ
อ้าวมันก็ยังจะพูดอ่ะ
เพิ่นอยากมาอยู่ใกล้บ้านค่ะพี่ <chuckles>
<laughs>
เพิ่นอยากมาอยู่ใกล้บ้าน ค่ะ
เพื่อนผมคนหนึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นเป็นทหารบกด้วย มาสอบตำรวจเอาตำรวจต่อ <laughs> แต่เขาอายุเยอะนะตอนนั้น
ค่ะ เพิ่น
อัน
เพิ่นเพิ่งสิบเก้าค่ะ เพิ่นเป็น เรียนจ่าทหารเรือปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อก็ปีนี้หลานชายผมสอบจ่าทหารเรือได้คือกันเดี๋ยวนี้สิสิอบรมสิฝึกอยู่นี่แหละอีกจักเดือนนี่แหละอีกเดือนหนึงเนี่ย
อ๋อ อันนี้เพิ่นก็เพิ่งลามาค่ะ
ครับ ว่ามันเรียนสองปีได้บ่
แม่นค่ะ เพิ่นฝึกไปแล้วปีหนึ่งค่ะ
อ๋อก็เป็นหยังดอกก็คือบ่ให้เรียนจบแล้วจังค่อยหาทางโอน
เพิ่นบ่รู้คือกันค่ะ เพิ่น เพิ่นเฮ็ดเองค่ะ ลูกชายเพิ่นอยากมาสอบตำรวจเอง <chuckles>
แต่แต่
ช่วงปิดเทอมว่างหั้น
อ๋อแต่ตำรวจก็ดีแต่เราก็ดีเพราะมันจะมันมีโรงพักว่าไงมันกระจายอยู่ทั่ว
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งสารคามทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับเนาะอ่ะโอเคขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับมาจากจังหวัดใดเนาะนี่เนาะ
มุกดาหารครับ
มุกดาหารอำเภอใดครับ
คำชะอีครับ
คำชะอีโอ้บ่ไกลบ่ไกล
ครับบ่ไกล
ลัดไปทั้งไปทั้งอย่างก็ทั้งพ้นท้องมันนี่เด้มาเส้นนี้บ่มาเส้นใด
บ่ครับ มันมีสี่เลนตรงเลยครับ
อ๋อมีเส้นเล่นตรงนั่นเนาะ
ครับจากกาฬสินธุ์ไปฮอด ฮอดบ้านเลย
อ๋อโอ้สะดวกเลยสะดวกเลยทีนี้ผมไม่ได้ไปนาน
ครับ
อ๋ออันนี้พาลูกคือพาหลานครับเนี่ย
ลูกครับ
พาลูกชายเนาะ
ลูกชายหล้าครับ
ลูกชายหล่ะเอามีลูกจักคน
สอง
มีลูกสองถ้าทั้งเป็นตำรวจ
<laughs>
หรือเป็นอย่าง
ครับ ราษฎรนี่แหละ
เป็นราษฎรเต็มขันโอ้แต่บ่แม่นโอเคโชคดีแล้วกันนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นแฟนเนาะอ๋อเป็นแฟนโอ้คันลูกได้ตำรวจอีหลีก็สิดีใจเนาะ
จ้ะ
นะ <laughs> นะครับก็ยังไงก็อวยพรให้โชคดีก็แล้วกันนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ว่าแม่นเจ๊หยังวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกทุกคนครับครับผม คุณพี่มาแต่ใส่เนาะครับเนี่ย
มาจากบ้านงูบักอ่างครับ ชมรมงูจงอางแห่งประเทศไทย
โอ้
อำเภอน้ำพอง
น้ำพองตี
จังหวัดขอนแก่น
เอาอันนี้มาอย่างเนี่ยมาส่งลูกส่งหลาน
มา ส่งลูกส่งส่งลูกชาย
ให้กำลังใจลูกชายเตี่ย
ครับผม
โอ้ยเนาะอายุหลายไปได้แล้ว อายุเพื่อนน่ะ
ยี่สิบห้า
โอ
ย่างยี่สิบหกค้รับ
อืม
ก็ว่าว่าเพิ่นอ้วนนี่ไม่ต้องพูดถึง
เด้
สูง
สูงใหญ่เตี่ยโอ้ก็
นักนะก็ต้องพูดถึง
เบิ้งหุ่นเบิ้งหุ่นอันคุณพ่อก็รู้แล้ว
ครับ
<laughs> หุ่นใหญ่หุ่นรูปหล่อตัวเนี่ย
ครับผม
โอ้ขันค่าลูกชายสอบตำรวจได้คือสิดีใจกักแท้ๆเนาะ
ได้แล้วครับทำได้แล้วล่ะเพราะ
ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเนาะมันไกลมันมันได้แล้ว
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้วเนาะโอ้ยคักแท้อันนี้เป็นคุณแม่เตี่ย
บอ
บ่คนละคนค่ะ
อันนี้อันคนว่าปีพี่น้องของผมเลย
โอ้อันนี้ว่าปี
ค่ะ
อยู่เพื่อว่าปีอันนี้มาเฝ้ายังไง
ค่ะอันนี้หนูก็มาส่งลูกคือกันค่ะ
โอ้มาให้กำลังใจลูกคือกันโอ้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
เมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ห้างไปพอดตำรวจภาคสี่เหมือนกัน
บ้าน หืม ฮะ
เป็นหาถ่ายรูปเอาไปไปพอยุวัฒน์
ค่ะ
เจ
สารวัตรได้เจ้าปีผมได้สี่สิบแปดหนึ่งดอกไอ้ว่าท่านว่าแต่เป็นสารวัตรเอกอันพันตำรวจเอกแล้วแม่ภาค
เจ
โอ
ร่องผู้กำกับ้ภาคสี่แม่
ซื้อว่าจังไดซื้อว่าจังได
โอ้ยเรื่องถามซื้อแล้วเราขี่รถเบนซ์คันสีขาวๆหรอก
เนี่ย เจ
ต้องไปทั่วภาคอีสานเลยตำรวจภาคเราไปไปเมืองไร่ไปหาอันพันตำรวจเอกสุภาลักษณ์ตะเกียบว่าเห็นอยู่เห็นกันอยู่ว่าซั่น
เจเออ
สุภลักษณ์มันเป็นสารวัตรอยู่ไอ้ผาขาวน้องผม
สุภลักษณ์นามสกุลว่าไง
มูลตรีมูลตรีตัว
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จัก
ตัวกันบ่ได้เด้ตัวบ่ได้เด้เขามีรหัสเด้
บ่ฮู้จัก
สุภลักษณ์มูลตรีอยู่เพื่อผาขาวเราเนี่ยเขาเป็น
เจ
เป็นเป็นผู้ใจยา
อ๋อนะครับ
วันนี้มันเลยอยากเป็นคือเอาเป็น
หลานจะเป็นคืออาว
อยากเป็นคือเอา
อันนี้มาจากคนขับเนี่ย
มามาสองคนค่ะ
มาสองคนบ้านงูบ้านงูบาติแม่นบ่มีบ่
มันงัวบามีอยู่ค่ะอยู่บ้านปีนี่ค่ะ
นั่นละ บ้าน
น้องหวางว่า
บ้านหมู่ผมอยู่หันละครับ
มันงัวบามีมีค่ะ
ผมผมเคยไปหันอยู่บ้านงูงูบาคืองูบาก่อ
ที่เกิดตัวใดเกิดหนึ่งหนึ่งบ่
แม่น
เอ้ยหนูเกิดหนึ่งหนึ่งมีหลายคนอยู่เด้มันงัวบาเขาไปเป็นตำรวจทั้งกรุงเทพนะแม่นบ่ค่ะ
ก็จะมีคนที่มาให้กำลังใจลูกหลานเยอะเลยทีเดียวนะครับถามคุณพ่อตรงนี้ดีกว่าสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณพ่อมาแต่ใส่เนาะนี่เนาะ
รักเมืองเลยค่ะ
เมืองเลยครับ
ฮะ
เมืองเลยครับ
จากเมืองเลย
เมืองเลยอยู่อำเภอไหนเมืองเลยอ่ะ
อำเภอเชียงคานครับ
เชียงคานติโอ้ยหมองเที่ยวตัวไหนแม่เอ้ยครับแกพาลูกคือพาหลานเนี่ย
หาลูกมาครับ
พาลูกมาเนาะโอ้ลูกอายุหลายปานไหนแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดปีแล้วครับ
ที่โอ้เอาให้ได้เด้อให้ได้ให้ได้อ่าอ่าโชคดีนะครับโชคดีครับครับครับผม
การได้นะครับ
ครับผม นี่เป็นบรรยากาศของ พ่อแม่พี่น้องมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ
อ๋อค่ะ
มาเดินใส่น้อครับเนี่ย
มาจากอันสารคามบลบือร้อยเอ็ดพุ่นละค่ะน้องพ่อ
โอ้
หนองบัวลำภูค่ะ
พุ่นละ
อันนี้หนองบัวลำพูติ
ค่ะ
สารคามบอระบือ
ค่ะ
บอระบือผมก็เคยไป
บ้านสาลาทอง
บ้านสลาทองบ่เมียน
บ้านพงโพดสาลาทองแล้วล่ะ
บ้านที่ปลูกยาสูบได้หลายไหม
บ้านบอบ้านบอหนองโกที่ปลูกยาสูบเยอะ
ที่
หนองจิกใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกก่อนผมไปนอนอยู่ละบ้าน หมู่เดียวกัน
หนองโก <laughs> เขาจะไปที่ไหนอยุสมุทรค่ะ
จังแล้วเห็นอยู่บุรีรัมย์อยู่วัดประเทศ แล้วก็เปิดแล้วเนี่ย
ใช่
บ้านโศกพาลานึกออกแล้ว
อ๋อโสภารามมันก็อยู่แถวแถวพวกเราเนาะ
<laughs> นั่นแหละ
ใกล้ๆเนาะโสภารามก็ใกล้ๆวังใหม่วังประดูน
อัน อันน้องซ้ายเป็นกำนันอยู่ไอ้ตำบลนั่นแหละ <laughs> อันคุณพี่มาจากมามาน้ำกันมาเนี่ย
บอครับ ผมอยู่อำเภออยู่นี่ครับอยู่ขอนแก่นนี่แหละ
โอ้ยไปยืนมาไกลแล้วกันอ่ะ
ครับ
อันเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะป่ะ ที่ไปถ่ายยูทูบ
ฮะ เลี้ยงหยังวะเจ๊
เออ
เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยง
เลี้ยงไก่ดิโอ้
สูแนวซื้องัวขายงัวไปใส่เอาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้า
เออ
อืม
อันนี้พระลูกกับพระหลานเนี่ยมา
ไก่ก็ ลูกไส้ครับ
ลูกซ้ายดิโอ้ยินดีด้วยนะครับ
ไก่กับไก่ตีนี่บ่ได้ไก่ต้มอยู่หั่นต้มบ่ค่อยได้
เออ เอา คันคันดีใจก็คักมันก็สิต้มได้คือเขาตัว
ต้มได้แต่ไก่แม่ดิปะ
เออ เออลูกซ้ายสอบตำรวจได้ก็ถือว่าดีใจอยู่ดิ
เออดีใจแล้วเนาะแต่ว่าต้มได้แต่ไก่แม่ไก่เถิกต้มบ่ได้
โอ้ยหน่อย
อยู่หันต้มสุอันว่าทั้งผูทั้งแม่วะ
ต้มสุอันมาดิ
บ่แต่ขางัวน้อยแล้วอยู่หั่นมีงัวเถิกอยู่
โอ้คุณแล้วเนาะล่มไปแล้วเนาะ
เออไก่บ่ดอกมันตัวน้อย
สู้กันเออมันตัวน้อยว่าดิพ่อพ่อ
ขางัวตัว
มันว่าพ่อกันกินดอกว่าดิ
แม่นแม่
เอิ้นพี่เอิ้นน้องเด้เนาะ
ซื้องัวไว้ถ้าขายกันบ่อึดดอกงัวเถิกน้อยบ่
อืม
กันได้เฮาก็เอิ้นพี่เอิ้น
อึด
อืมนะครับ
น้องมากินด้วยว่ามาแสดงความยินดี
เออ อาชีพหาซื้องัวมาขายอยู่
นะครับ ครับ อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อมาจากสกลนครค่ะ
หา
สกลนครค่ะ
สกลนครอำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองติอ๋อ ไปดูสกลน่ะ
อ๋อ
ไปทุกจังหวัดแต่ป่าเนี่ย
เอาตำรวจเนาะ
เด้
<laughs> เอาอีหลี
เออคือง่ายไปเรื่อย
มันอ่าผมอยู่สืบภาคมันก็เลยได้ไปบางหันบางนี่
เคยไป
เออ
หลาย
หนองพอกบ่ซั่นค่ะ
ไปเบิด
เออไปหมดเลย
หนองพอกโนนสว่าง
น้องพ่อก็ยังไปกิน ไปกินลาบอยู่น้ำน้องตำรวจอยู่หันอยู่ ดาบสัวหมวดสัว วันล้านหนูจักบ่เจ้ามีตำรวจจักบ่ แกเฮ็ดร้านค้าอยู่ทั้งหลังโรงพักนะร้านนั่นไหม
จะติดกับข้างโรงพักแม่นบ่
เออ ผมพี่กายไปกินข้าวอยู่บ้านแก้นล่ะ นะครับ เอายินดีนำนะครับเด้
แต่เป็นทางนอก เป็น
อ
ตำรวจทางนอกเป็นเป็นพวกครู
ครับ
แต่ว่าเพิ่นนั่นอยู่ในหนองพอก
ครับ
บ่อยากออกสื่อปานใด
อ่านะครับ อันนี้ ให้พี่น้องเพื่อนมาจากสกลนครนะครับเนาะ
ค่ะ
จากสกลนคร ยินดีด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สมพรปาก
อ่านะครับ ให้โชคดี
อยากเป็นครอบครัวตำรวจ
นะครับ
ลูกชายคนโตก็ติดละ
ครับ
จะเป็นเหมือนกัน
อันนี้มาได้ไสเนี่ยอาจจะสัมภาษณ์คนที่ไทย
มาแต่ร้อยเอ็ดครับ
มาตลอยเอ็ดอำเภอไหนครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดโอ้ยมีหมู่หลายโพด อยู่ร้อยเอ็ดเยอะ อยู่เมืองสวงก็มีคนหนึ่ง อยู่ทวัดบุรีก็มีคนหนึ่งโอ้อยู่ เมืองร้อยเอ็ดก็มี นะครับ
สิบสี่ต้องสิบเอ็ด
อ่า
สิบเอ็ด
โอเคนะครับขอให้โชคดีนะครับ
เราเกิดไล่หันที่เราเราเกิด
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้พาท่านมา ดูบรรยากาศในการรายงานตัว ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสี่ ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับก่อนจากลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ